สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะพบกับ แมวที่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะให้สัตวแพทย์เช็คความเรียบร้อยอีกทีปัญหาของตัวนี้เป็นพันธุ์เปอร์เซียที่ เหมือนกับมีขี้ตาตลอดเวลาอันนี้คืออาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็มาตรวจเช็คเรื่องของความสะอาดทั่วๆไปเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำตาที่ยังมีไหลทั้งๆที่เช็ดไปแล้วปัญหาตรงนี้เราก็เคยเจอกันบ่อยๆในแมวที่ อาจจะไม่ทุกตัวที่เป็นแต่ว่าก็พบบ่อยซึ่งปัญหาร่องน้ำตาจะมีสีคล้ำๆซึ่งปัญหาตรงนี้ เราสามารถที่จะ ดูแลความสะอาด อย่างไรบ้างคะตัวร่องน้ำตาตื้นเขินและก็หน้าสั้นๆดังสั้นๆแล้วก็มีน้ำตาไหลตลอดเวลา
ก็ต้องดูที่สาเหตุนะคะว่าเป็นที่โครงสร้างหรือว่าเป็นที่การระคายเคืองตาอักเสบค่ะ ก็จากที่เราได้ตรวจเช็คแล้วเนี่ยคนนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องของตาอักเสบอะไรนะคะ อาจจะเป็นด้วยโครงสร้างหน้าของเขาค่ะที่มัน อาจจะท่อน้ำตาสั้นโครงหน้าแบนนะคะทำให้ท่อน้ำตามันพับไปพับมาเวลามีน้ำตามันก็จะล้นออกที่บริเวณตา
ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ไหลมาตรงร่องน้ำตาที่เห็นนะคะก็เหมือนลิงบาบูนิดหน่อย
อาบน้ำดี
ก็ทำได้ก็คือแก้ไขด้วยการอาจจะทำการฟลัดล้างท่อน้ำตาค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ยาซึมให้เขาผ่อนคลายนิดนึง เพราะอยู่ดีๆเราจะไปแบบเอาเข็มพลาสติกเล็กๆแหย่ลงท่อน้ำตา แล้วก็เอาพวกกลุ่มน้ำเกลือหรือยาฆ่าเชื้อฝัดล้างท่อเนี่ย น้องแมวก็จะไม่ค่อยยอมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ คุยกับเจ้าของอีกทีว่าเขาจะยอมให้เราทำหัตถการเหล่านั้นไหม หรือว่าเป็นปัญหากับเจ้าของหรือเปล่านะคะ บางตัวถ้าเกิดไม่อยากทำอะไรเราก็ทำการดูแลที่ปลายเหตุจัดการด้วยการคอยทำความสะอาดทายาฆ่าเชื้อเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาการหมักหมมการติดเชื้อที่ผิวหนังจากภาวะชื้นแฉะของน้ำตาที่มันไหลตลอดแบบนี้ได้อยู่บ้างค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์เปอร์เซีย ก็ขนค่อนข้างที่จะยาวการดูแลรักษาก็ควรที่จะอาบน้ำอย่างน้อยเดือนละครั้ง อ่าหยอดหยอดอาบน้ำเสร็จก็หยอดยาป้องกันพวกเห็บหมัดปรสิตไรในช่องหูซึ่งถ้าหยอดก็จะช่วยในเรื่องของการติดพวก ปรสิตภายนอกทำให้ร่างกายแบบเขาแข็งแรงมากขึ้น อ่าเพราะว่าเชื้อโรคหรือว่าตัวปรสิตมันก็สามารถที่จะนำโรคต่างๆมาติดในน้องแมวหรือว่าติดจากแมวสู่แมวโดยเฉพาะตัวไรในหูนี่ก็สามารถที่จะ ติดแมวด้วยกันได้ ซึ่งถ้ามีตรงไรในหูเยอะก็จะทำให้เกาเกาเกาซ้ำๆหูอักเสบก็จะไม่ดีต่อสุขภาพของน้องแมวก็คือทำให้การใช้ชีวิตมัน อา อาจจะไม่สมบูรณ์ก็คือมี สร้างความรำคาญก็คือ คันหู เวลาคันหูก็จะ
ไม่ไม่รู้เป็นอะไร
แบบ คันหูก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบรบกวนการใช้ชีวิตของแมวคือใช้เวลาเวลาพักผ่อนก็อาจจะเอามาเกาหูเพราะว่าลายในหูมันก็จะแบบคันยิบๆในหูก็คือวันนี้สิ่งที่เราทำให้ก็คือหลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็คือหยอดยา ประจำเดือนแล้วก็ ก็หวีขน พวก สังกะตังออกแล้วก็หยอดป้ายตาด้วย ครีมป้ายตาซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาแผลอักเสบบริเวณร่องตาได้ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแมวที่ คุ้นเคยกับเราเราก็สามารถที่จะดูแลได้ครบสุขภาพแข็งแรงก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพน่ารักของน้องลูกเจี๊ยบนะคะสวัสดีค่ะ